สวัสดีจ้าพี่น้อง เดี๋ยวกันทยาสิพามาเบิงเห็ดพี่น้อง เห็ดนี่เป็นเห็ดละโงกเนาะโงกขาว เห็ดละโงกไข่พี่น้อง เห็ดเคินเห็ดละโงกใหญ่ ว่าสันว่า ดอกใหญ่ๆแกงคือจะแสบ มาเบิงเลยจ้าพี่น้อง
หอมบ่บ่
พี่น้อง อันนี้เห็ดละโงกเนาะ อันนี้เก็บมาแล้วพี่น้อง นี่ เวลาเฮาเก็บมาเฮาต้องเอาเอาถุงเท้ามันออกก่อนนี่พี่น้อง นี่ ถุงเท้ามันสิเป็นจังซี่เนาะ พอเฮาเอาออกแล้วเขาก็สิบ่บานเนาะ นี่ แต่หันนี่ เก็บมานี่ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นจังสีน้ำนี่ แบบนี้ ถุงเท้าเขาหุ้มไว้อยู่เนาะ นี่ ที่แรกๆนี่ เอามา นะ นี่มันก็เริ่มบานนี่แล้วล่ะ เพราะว่าเฮาก็มาหนีฝนมาพี่น้อง เอาหนีฝนมา จังสิ ที่แรกมันบ่ทันบานเนาะ
ว่านจะตีกันไร
คราวนี้มันเริ่มบานแล้ว
โอ้ยหัวหยองมาเลยนะ
เนาะ
ว่านจะตีกันไร
เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยจ้ะพี่น้องว่าเอาถุงตีนออกแล้วมันสิเป็นจั่งใดเขาบอกให้เอาถุงตีนออกแล้วมันจะได้
โอ้ หยังมาดอกใหญ่ดอกงาม
มันสิบ่บานเนาะ
ตรงนี้แอ
อิหยังแม่
ดอกใหญ่ดอกงามเลยเนาะหัวหยอง
ยายเพิ่งตื่นบ่
โอ้ยยายเพิ่งตื่น
หนูเก็บเห็ดมา
โอ้ ตายเลย
หนูเก็บเห็ดมานี่
เก็บเห็ดหยังหลายกระดอกกระเดียเก็บ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยงามกว่างามไง
เดี๋ยวสิแกงให้กินเด้อ
เห็ดลำตะโนดบ่
บ่แม่น เห็ดละโงก
เห็ดละโงก
เออ
บ่
เออเว้าไหมเห็ดละโงก
โอ้นี่บ่โอ้นี่บ่คันเอิ้นเห็ดละโงก
เออ นี่ละเห็ดละโงก
โอ
เดี๋ยวมาเบิง้เลยจ้าพี่น้อง มาเบิงมาเบิงตอนเอาถุงตีนออกเนาะ ถุงเท้าออกเนาะ นี่พี่น้อง เอาถุงตีนมันออก ถุงเท้านี่เนาะ เอาถุงเท้าออก มันสิบ่ต้องบานหลายเนาะ นี่เอาถุงเท้าออกเขาก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเขาที่หลัง
เป็นแบบนี้ โอ้ยอันนี้หัก อันนี้กรอบเลย เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยพี่น้องว่าเอาถุงเท้าออกแล้วมันจะเป็นยังไง อันนี้ถุงเท้าเนาะ ถุงเท้าที่แกะออกแล้วพี่น้อง เอาไปไว้อยู่ใต้โคนต้นไม้เนาะ ต้นไม้ก็จะมีต้นอ่ายางนาพี่น้อง ต้นยางนาป่ายางนาเฮานี่ล่ะ นี่ล่ะ เดี๋ยวเวลานั้นแล้วเขาก็สิออกมาให้กินอีกเนาะ ถึงเวลาถึงหนาเขาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยจ้า เดี๋ยวเต็มกระมังบอ นี่ เต็มกระมังเลย พี่น้อง เดี๋ยวกันทยาสิพามาล้างเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ มีเมนูแกงเห็ดพี่น้อง อันนี้เนาะพี่น้อง เฮาแช่ไว้ก่อน พอแช่ไว้ก่อนเฮาก็ถูขี้ดินออกก่อนเฮ็ดมือเบาๆเด้อพี่น้องเห็ดระโงกไข่เห็ดระโงก ใหญ่ พี่น้องโอ้ขามันนี่ว่ะ คือจังนอไม้ไผ่เลยเนาะ คือจังนอใหม่เลยพี่น้อง ว่ะมือเบาๆเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดมือเบาๆ เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง การการแกงเนาะพี่น้องเด้อเดี๋ยวให้กันทยาล้างก่อนพี่น้อง พี่น้อง อันนี้ล้างแล้วแล้วพี่น้องล้างแล้วเมื่อกี้เนาะ นี่จะเป็นเห็นบ่อันส่วนมูลกับมูลอยู่แต่กับมูลบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่จังซี่ มูลบ่หลาย ถ้าคนล้างบ่เป็นนี่มูลเบิดเลยล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการแกงเนาะ
แกงไว้ไว้แน่กูหิว กูอยากกินเด้นั่น
อย่าปากอย่าปากสิถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายกระสร้างแล้วกูหิวแห้ง
พี่น้อง
อยากกินเว้ย
แม่แม่ก็บอกว่าฝ่าวแกงเนาะแต่อันนี้เฮาก็สิตามลำเลียงไปเนาะเครื่องอันนี้เฮาก็ได้แล้วพี่น้องเมื่อกี้นี่ มัวแต่หุ่นหุ่นว่ายอยู่เลยบ่ได้ถ่ายเครื่อง เครื่องก็จะมีข่ามีตะไคร้มีหอมมีกระเทียมมีกะปิเฮาเหมือนพริกแกงเฮาธรรมดานี่แหละพี่น้องเริ่มแกงแล้วพี่น้อง อันนี้ใส่น้ำหน่อยเดียวเนาะพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวอีกจักหน่อยน้ำเฮ็ดก็ออก อันนี้กันทยาใส่เกลือไปเมื่อกี้นี่หน่อยหนึง ประมาณซ้อนแกงหนึ่งพี่น้อง พี่น้อง เริ่มเดือดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเฮาใส่เห็ดกันเลยจ้า พี่น้อง อันนี้ก็แกงมันทั้งดอกโลดพี่น้อง ยุ้มยุ้มหักหักมันนี่ก็ได้เพราะว่าเวลามันสุกแล้วมันจะเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ น้ำเดือดหรอ เดี๋ยวมันก็ยุบเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ยุบ พอเครื่องสุกค่ะว่ามันหอมแล้วพี่น้องเฮาก็ใส่เลย
แกงใส่น้ำกันเออ
นี่เนาะ เดี๋ยวให้มันยุบพี่น้อง ยุบเฮาก็ เดี๋ยวเอาข้าวใส่จักหน่อยเฮาอยากฮู้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เก็บเห็ดมาเห็ดระโงกหรือเห็ดอีหยังก็ตามแต่ ถ้าคิดว่าย่านมัน
อย่าแม่นเบื่อ
เดี๋ยวเฮาลองเอาข้าวสารใส่เลยพี่น้องเฮ็ดไว้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่าใส่น้ำปลาร้าพี่น้อง
กลับแล้ว เออ
น้ำปลาร้า
อ่ะเดี๋ยวมันสิเข้ม
มันเดือดแล้วเนาะใส่ปลาร้า
อ่ะเดี๋ยวมันสิเข้มให้จิ้มก่อน
ว่าหันกันทยาก็เอาข้าวใส่พอดีบ่ได้มีถ่ายกล่องให้เบิ่ง ข้าวสารใส่
เออนี่ละ
เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็คนซิมได้พี่น้อง ตอนนี้กำลังหอมเลย หอมเครื่อง หอมเห็ด หอมกลิ่นเครื่องมันออก หอมเห็ดเนาะ ใส่ปลาร้าแล้วก็จะหอมพี่น้อง เดี๋ยวรอใส่ผงนัวเลยพี่น้อง น้ำลายไหล อามาเบิ่งนี่อา นี่แกงเห็ด เห็นปะ
เออ
เอานี่เอาใส่ผงนัวแม่
อ่ะ นี่ใส่ผงนัวอ่ะ
อืม
ใส่ผงนัวเด้อแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวตักขึ้นที่แม่ข้าวสารมันเป็นสีแบบใดหรอ
โอ้นั่นบานพี่น้องเลย
นะ เห็นบานบ่พี่น้อง เห็นข้าวสารบานออกบ่ นี่เขาเอิ่นว่าข้าวบ่เปลี่ยนสีพี่น้อง กินได้เลยค่ะ พี่น้อง เดี๋ยวกันทยาสิซิมให้เบิ่งพี่น้องว่ามันแซ่บบ่พี่น้อง ซิมเลย ใบบักกูดก็ใส่แล้วเนาะ น้ำปลาร้าก็ใส่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ซิมเบิ่ง โอ้แซ่บพี่น้อง แซ่บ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 พี่น้อง แซ่บ นัว แต่มันจะเป็นคือจังข้าวต้มเนาะ อ่าหมึกเมือกจักหน่อยหนึ่ง ลื่นๆพี่น้อง ภาษาไทยลื่นๆ เห็นปะ พี่น้อง แซ่บแซ่บ พี่น้อง นี่อันนี้ข้าว ข้าวสิเป็นสีนี่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นสีธรรมชาติพี่น้อง ก็เหมือนสีขาวคือเก่านี่แหละ เดี๋ยวเฮาก็กินเลยพี่น้อง ซิมซิมอีกรอบหนึ่ง พี่น้อง คลิปนี้กันทยาขอฝาก กดตามให้กันทยาในเด้อจ้า ฝากกดกระดิ่งกิ้งกิ้งนำในเด้อพี่น้อง กดไลค์ก็กดไลค์กดแชร์พี่น้อง ให้ช่องชอบจับใจในเด้อพี่น้องเด้อ ชอบจับใจ Channal พี่น้อง เดี๋ยวกันทยาสิพาเฮ็ดคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ รอบหน้าเดี๋ยวเฮามากินกันอีกเนาะ เฮ็ด สิบ่ฮู้ว่าเป็นเมนูเฮ็ดอีหยังล่ะพี่น้อง กะกันทยาฝากให้เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า